มีความลับที่เก็บไว้อยู่ในใจมานานแสนนาน เป็นความลับที่เก็บไว้ให้เธอคนสำคัญ ตัวเธอนั้นคงไม่รู้ว่าใครต้องทรมาน คนแอบรักพาไปทุกวัน มันอยากบอกให้เธอได้รู้ ตอนเธอเข้ามา
คือเหมือนกับว่ามารื้อฟื้นนิดนึงอะครับให้เขา ช่วยดูให้หน่อยคือเหมือนกับ พอจะวิ่งได้แต่ท่าอาจจะไม่ได้แบบสวยเหมือนเดิมอะครับมันมันไม่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเทคนิคว่า ต้องย่อต้องอะไรเงี้ยการเลี้ยวก็ต้องอะไรมาปัดฝุ่นกันใหม่ครับพอได้ครับ เออ สนุกอะเป็นว่ามันสนุกคือมันจริงๆอะในความลื่นไหลของมันมันสามารถ พลิกแพลงอะไรได้หลายๆอย่างคือเหมือนอยู่ๆเราจะวิ่งวิ่งหันหน้าแบบเอ่อวิ่งแบบมุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมครับสามารถพลิกเป็นถอยหลังได้อีกและสามารถ ตวัดไปข้างหน้าข้างหลังอะไรได้แบบ มันฟรีอะครับมันทำได้หมดเลยอะ มันดีอะ เป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะไหมเหรอครับก็มีมีประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็พอมีเหมือนกัน
ปกติแล้วแฟนคลับนี่จะจะตามกันในลักษณะไหน
เอ่อ สำหรับแฟนคลับของผมก็จะเป็นลักษณะแบบ ส่วนมากบางทีเป็นผู้ใหญ่เยอะเหมือนกันนะครับเขาก็จะ ไม่ได้มาแบบ กรี๊ดกราดมากแบบถล่มทลายอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับแต่เขาก็ยังติดตามผลงานอะไรของเรา คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครว่างใครสะดวกก็ก็มามาเจอกันอะไรเงี้ย
คนแอบรักพาไปทุกวัน มันอยากบอกให้เธอได้รู้ ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉัน มันทำให้ใจที่ข้างในมันเพ้อฝันทนมาอยู่นานทรมานเกินกว่าตัวฉันฝืนทนเก็บไว้ อยากให้เธอ
เหมือนปกติเลยนะครับคือ มีวอร์มเสียงนิดนึง คือของเป๊กจะเป็นแบบวอร์มเสียงอะไรเงี้ยให้เสียงมันแบบ ได้ได้ผ่านการแบบว่า ใช้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งอ่ะแล้วเสียงมันจะมาครับถ้าวันไหนไม่ได้วอร์มเสียงก็อาจจะ ร้องได้แต่อาจจะร้องไม่ได้ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ สำคัญเหมือนกันก็เหมือนเวลาร่างกายเราออกกำลังกายอาจจะต้องวอร์มก่อน
ใจมีฉันอยู่บ้างไหมที่เรามาใกล้ชิดกัน ในวันนี้ฉันเพียงต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งที่เธอไม่รู้
Happy happy สิครับ
มาก
happy มาก happy มากคือ หนึ่งเลยคือเหมือนฝันเป็นจริงอะครับตั้งแต่เด็กๆอะฝันที่แบบว่าอยากจะเป็นนักร้องอยากร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังและมีเพลงของตัวเอง ได้ทำได้มีอะไรเงี้ยได้เป็น แล้วก็ได้มีคนรักรอบตัวเราเลยมีแฟนคลับมีเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจเรา เยอะแยะเลยครับก็ดีแล้วก็ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากๆเลยครับ คือเป๊กก็ ในความคิดของเป๊กนะครับก็คือหนึ่งน่าจะต้องแบบ พยายามหาให้ให้เร็วที่สุดว่าเราชอบอะไร นะครับแล้วก็ พอหาได้แล้วรีบมุ่งไปทางนั้นนะครับอย่างของเป๊กก็รู้รู้เลยว่าชอบร้องเพลงแล้วมุ่งเลยตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ และทีนี้พอพอรู้ว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ได้มาเลยซะทีเดียวมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เป๊กอยากจะ เอ่อบอกทุกคนไว้ก็คือสู้ๆครับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครับขอให้ทุกคนมุ่งมั่น วันหนึ่งมันอาจจะเป็นของเราก็ได้อย่างเป๊กที่คิดว่าการเป็นนักร้องของเป๊กอะครับมันดูยากมากครับมันดูไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่ามันเป็นไปได้ครับ ก็ยังไงทุกคนก็คงจะมี มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ มีโอกาสเท่าๆกันนะครับก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ เชียร์อยู่
ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่า จะเป็นดังฝันหรือเปล่า จะมีวันนั้นหรือเปล่า อยาก รู้